สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นอนสวนถ่ากรีดยาง ก้านแมงขนูนซะก่อนเด้อ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเอาแมงขนูนถ่ากรีดยาง กรีดยางจักสิได้กรีดบ่ได้กรีดดอกพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลื่อมมาบมาบอยู่ ฟังทางนั้น ฟ้าเหลื่อมจักสิเป็นแนวใด บ่เป็นแนวใดเฮาก็เอาแมงขนูนซะก่อนเนาะ มาเลย เดี๋ยวๆ เอาตั้งผม เอาเท่าละโตก่อน ทั้งแมงขนูนพี่น้องเอ้ย
ไปมา
จับบ่ได้บ่วะ มันแหเกินบ่ แมงขนูนเขียว เด้อ โตเพิ่น
ดำๆ นะ
ยังมาใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวนี่
ใช้สวิงอะมันเอายาก
โอ้ เสียง ฟังเสียงเพิ่นโลด
ถุงอันนั้นนะ ถุงอันเขาปุ๋ยอันอย่างนั้นมันจะ
วิธีเอา เขาต้องใส่ถุงเป่าปุ๋ยอันเฮาหยิบนะ
ใส่เนี่ย มันจะบ่จับ
ฟาดเอาสวิงอะ มันจับสวิง พี่น้องเอ้ย เบิ่งซะแหน่ แมงขนูนน่ะ เห็นบ่ โตเพิ่นเป็นเขียวๆ น่ะ สีเหลื่อมๆ จับคน
บ่ ใบยอเด้อพี่น้องเด้อ กิน
คือประเทศไปแท้
ใบยอนี่
ใบยอก็มันบ่ขมดอก เพราะว่า
แล้วละขมคือใช้ดีนี่แหละ
พี่น้องได้ยินอยู่บ่ เสียงมันดังแท้ สิเป็นโตน้อยๆ เสียงแมงขนูนดังขนาด กรีดยางก็จักสิได้กรีดบ่ได้กรีดดอก ฝนลักษณะฟ้าเหลื่อม โอ้ย คือใหญ่ไวแท้วะ กกมันนี่ แต่เก่ามันบ่ได้
ตัวสูงอยู่เทิงเอาบ่ได้นะ
โอ้ย เจ้าก็ได้ย่างไปเอาอัน มันมาเอาจักหน่อย มื้ออื่นนี่หลายเด้ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่ เพราะว่ามันสิกินจนเหี่ยน เพิ่นสิกินจักสามคืน คืนแรกบ่มีปานใด คืนที่สองหลายจักหน่อย คืนที่สามนี่สิเอาจนเหี่ยนเบิดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เดินนี่ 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 โอ้ เดินนี่เหลือง จับคน จับคน มันบ่ลง
นี่
นี่ พี่น้องเบิ่ง เอายากจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นสวิง มันถุงปลาปุ๋ยนี่มันสิคักกว่านี้
จับ <laughs> บ่ได้
จับแล้วก็บิน แมงขนุนเขียวโตเพิ่นก็บ่ประมาณ บ่ใหญ่ๆ ปานใดดอก นี่ บ้านนี่ หลายขนาด หลายขนาด ฟ้าก็สิค่อยเห็นอยู่ปู้ ไกลๆ พู้นเด้อ ฟ้าก็เหลื่อมมาบมาบมามาบอยู่พู้นล่ะ อู้ หัก คำเฮากรีดแต่เพื่อยางสิหยอด ไอ้เพื่อยางสิหยดเนาะ มันก็ย่านมาทัน นี่ดิ เหลื่อมอยู่ไกลๆ พู้น โอ้ แมงขนุนหลายขนาด เบิ่งดูพุ้น บิน
มันได้คืออยู่สูงแท้
มันเดือนแจ้งมันบ่ลง เอาทางนี้ยังเขาอยู่พี้ ยังเต็มอยู่ เต็มอยู่ ตาเป็นเหลื่อมๆ โกมขุซะเลย โอ้ย โกมขุซะเนาะ บ่ได้จะโต มันคือใหญ่ไวแท้ว่ากกอัน เฮาเอาสุดก่อนนะ คือบ่ปานนี้ โอ้ย
ยอดเขาเด้
ต้นเพิ่นสูงจักหน่อย ไวแท้เด้อ ไต่นี่บ่แม่นพอด้ามๆ เด้
ไปเบิดเลย
เอ้า เรามันเฮ็ดหยัง มันบ่ลงเด้อ เดือนแจ้ง
ไปเบิดเลย
บินใส่โคน
เอาลงไปยังคุกบัดนี้
เก็บ
จับบ่ได้
ไปใส่เบิดเลย บินลงมาแล้วแม่ โคกแคกโคกแคก เฮ้ย
โอ้ โห
เอาไม้น่ะมาเฮ็ด
เอาบ่ได้
โคมพ้น โคมกล้องบาดนี้ ไปแหละ
อยู่บ่ถึง อยู่สูง
ได้หลายอยู่บ่
บ่ได้ บินกับฟ้าพุ้น
บินอยู่เทิง บ่ยอมลง ยอมลงก็เก็บเอาโลด บ้านพี่น้องก็มีอยู่บ่ เป็นแนวนี้เนาะ ขนุนเหลื่อม แต่โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เดือนก็แจ้งขนาดใดพี่น้องเอ้ย เดือนแจ้ง
ไป พอ
พอบ่ เป็นไง งามบ่ งามบ่พี่น้องเอ้ย อยู่ไสแหละ โดดลงมานี่ ยังละบินขึ้น อยู่ใกล้เถียง บัดนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ เอาแมงจักจั่นบาด เอาแมงขนุนแช่ไว้ซะก่อน อาจจะเอาแมงจักจั่น รอให้แมงขนุนนั่นเนาะ แต่เพิ่นบ่หลายก็ได้ดอกเดียวนี่ เพิ่นจักไปทางใดละ ตอนนั้นตอนติดเนี่ยสิหลายอยู่ เดือนก็แจ้งแจ้ง แต่ว่าหากฟ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ย เฮาสิคอยเห็นอยู่ไกลๆ ผู้ฟ้า ฟ้าเหลื่อมสิมาอยู่บ่ กรีดยางยันบ่ทันนี่แหละ โอ้ ฟ้าเหลื่อม ฟ้าก็เหลื่อม เป็นมามับมามับ หางเถื่อบัดเหลื่อมแล้วเลยมาเด้เนาะ ตกนี่แหละ เอาบ่ทันเด้ หยาดหยอด ฟ้ากำลังจะมา มิบมับมิบมับ ถั่วกระดกไปได้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ
สงสัยสิบ่วิดหมากถั่วอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> บ่มีแนวกินแล้วมื้อนี้
ตำแต่อันไปหาอันแมงอันนี้ก็ได้น้อยหนึ่ง
หาแมงไม้ก็ได้สองโตหนึ่ง
หาแมงไม้ก็ได้หน่อยๆ
สงสัยสิได้ต้มหมากถั่วกับมะเขือนี่แหละนี่ สิได้เนียนใส่กันนี่นะนี่ สงสัยอยู่งานนี่
ถั่ว
สงสัยแหละแน่นอนเลยล่ะ เบิ่งแล้ว
เฮาอยู่ป่าไปซื้อบ่ได้เด้เนาะ อยู่ป่าอยู่ดงบ่มีหม่องซื้อได้ สวนยางนี่ก็รอกรีดแล้ว
สองเฒ่านี่กินจักห้าหน่วยเนาะพี่น้อง ห้าหน่วยก็คือสิอิ่มนี่ดอก <laughs> นี่ดิ นะ ยาวบ่นี่หมากถั่วนี่ ถั่วสวน
นี่ ตำถั่วแล้วก็ขั่วแมงจีนูนเด้ จีนูนเฮาก็ได้หลายเติบ
ถั่วก็ดี ต้มได้ก็เจ็ดหน่วย
โอ้ เอายังหลายแท้ หลายเนาะมัน สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยเนี่ยเด้อ พี่น้องก็สิได้เห็นว่าคนกลางป่านี่ วิถีชีวิตอยู่แบบใด
บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
บ่ค่อยได้อยู่บ้าน อยู่สวน ฝนตกก็รอจังหวะหยอดน้ำกรด พี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อ สิมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่ง อยู่กลางภูกลางผากลางป่าไปสอน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ